ตอนนี้เราได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะศาลพระภูมิคือตอนเนี้ยเจ้าที่เจ้าทางท่านก่อน อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มไปสำรวจต่อ
มันมันเป็นบ้านร้างที่ติดวัด
เออ
ค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละคือติดวัดนะเนาะคำว่าบ้านร้างติดวัดอ่ะ
เออมีมีชั้นใต้ดินนี่ว่ะ
คิดดูอ่ะมันน่า เหี้ยตกใจหมด
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจ เสียงอะไรนะ
เฮ้ย
อืมเสียงแมวเดินเสียง
เสียง ไม่เสียงเสียงหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเงินสุดขนาดมาขนาดนี้แล้ว เฮ้ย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  เงาดำนะ
เหยียบรอยตีนเขา
ลักษณะเงาดำขึ้นไปข้างบนเนี้ยแล้วหายไปตรงนี้เห็นปะ
เหยียบรอยตีน วันนี้นะครับผม ได้เห็นบ้านร้างหลังหนึ่งนะครับซ่อนข้างแบบน่ากลัวมากเลยอยากจะลองมาพิสูจน์ดูอันนี้ไม่มีใครแนะนำนะครับอันนี้พี่แอดเห็นด้วยตัวเองเลย เดี๋ยว ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเข้าสำรวจบ้านเปิด
เปิดที่เปิดทางให้เราได้พบเจอสิ่งลี้ลับด้วยเถอะ
ตอนนี้เราได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะศาลพระภูมิคือตอนเนี้ย เป็นศาลพระภูมิร้างนะแต่เราก็ไม่รู้ว่า ยังมีอะไรสถิตอยู่ไหมตอนนี้เราก็เลย ขอเจ้าที่เจ้าทางท่านก่อน อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มไปสำรวจต่อ
มันมันเป็นบ้านร้างที่ติดวัด
เออ
ค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละคือติดวัดนะเนาะคำว่าบ้านร้างติดวัดอ่ะ
อืม
เออ
คิดดูอ่ะมันน่าสยองขนาดไหน
มีแต่เสียงหมาหอน
ใช่ดูสังเกตใช่ไหมมันหมาหมาวัดทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เสียงเนี่ย
ไปลบก่อนนะหมา
แต่เราลบก่อนเดี๋ยวลบลบหมาก่อนลบหมาก่อน แอปเปิดไฟฉายส่องช่วยได้ไหม
ไม่อยากใช้ไฟฉายแรงสูงใช้ไฟฉายธรรมดาก่อนเพราะเดี๋ยวหมาเห็นนะมันจะเห่า
เออ
มึงเห็นชัดไหมในกล้อง
เออได้อยู่ได้อยู่ชัด
อ้าวชิบหายบ้านล็อก
เออ ล็อกว่ะ เอาเข้าไม่ได้เนี่ย กำลังแล้วมีตกไหม
ล็อกเลย
ล็อกเข้าไม่ได้ โอ้รถหลายบ้านสวยอยู่นะเนี่ย
ลองไปสำรวจด้านข้างนะเผื่อเขาได้ไป
เออไปดูด้านข้างของ
ไปได้ไหม ไปได้ไหมได้ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยตกใจแมว
โอ้ยแมว
สีสว่าง เดี๋ยวพอเราเข้าไปในตัวบ้านหมาก็เลย
อืม
อืม
โอ้ ไม่ดูสภาพบ้านแค่รกร้างเฉยๆนะแต่ว่ามันยังดูแบบ
สังเกตไหมว่าคลิปนี้ทำไมพี่แอดถึงพูดเบา
เป็นบ้านเลย
ว่าหมาได้ยินมันจะเห่าไงไว้เขาไปในตัวบ้าน
อืม โอ้เอาสำรวจก่อนสำรวจก่อน
โอ้ ยเฮียเขามาไม่ขนลุกเลยวะ
ไปแค่แค่เข้ามาเฉยกูก็ขนลุกแล้วนะนี่
ขนลุกจริง
เขาเข้ามาเฉยกูยังไม่ขนลุกเลย
เฮ้ยอันนี้มันถังออกซิเจนใช่ไหม
อืมใช่
อ้าวแสดงว่าในบ้านมีคนป่วย
มีคนป่วยแสดงว่าเคยมีคนป่วย
แน่เลย ใช่
เฮ้ยมีมีชั้นใต้ดินนี่ว่ะ
เหี้ยตกใจหมด
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจไปสำรวจตรงนี้ก่อน
นี่น้ำขังเว้ย เป็นน้ำ
ไหนน้ำเนี่ย
เป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่นะ ลอยอยู่ในตะไคร่นะ
อ๋อ
มาหมู มาอยู่ใกล้กูที่นิวกูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆก่อน
นี่มีเครื่องเสียงเลยด้วยวะ
นั่นเหมือนของ
เขาล็อกไว้เขากลัวของหายมั้ง
เหมือนของอะไรยังมียังตั้งครบอยู่เลย
อืม ล็อกไว้แสดงว่าด้านข้างบ้านมีคนมาพังประตูเลย
สงสัยหรือเปล่า
กูพูดมาได้ นี่กลัว
กูจะขนลุกแต่มาเลย
โอ้ยเหี้ยกลัวขนลุกขนลุก
ดูพื้นนะพื้นพูดหรือเปล่า
มีกระเป๋ายามาฮ่าแสดงว่าเล่นดนตรีแน่เลยในนี้
ไหนกระเป๋าเนี่ย อืม
บ้านนี้มีนักดนตรีชั้นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอันนี้ตรงนี้ตรงที่เราจะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเหี้ยคือแม่งหนักวะ
ไหน
นี่นะนี่นะในช่อง
อ๋อในช่องนึง
โอ้
โอ้โห เอาจริงตอนนี้กูยังขนลุกถึง
ลุกเลยเนี่ยจริงๆนะ
เฮ้ยดูตรงตรงนี้ตรงฝ้าเพดานนี่ดิ
ขึ้นไหมชั้นสอง
ขึ้นเลยไปสำรวจดูไปไป เสียงอะไร
เฮ้ยเฮียไม่อยากกลัว เอาวะเฮ้ยคุณทำเพื่อ
อะไรนะ
เอฟ ซี เลยนะ โอ้ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มีช่อง
เราส่องส่องไปข้างล่างดิส่องแล้วเราส่องไปข้างล่างดิ เออ ระวังนะมันมันไม่พักหักใช่ไหม
อุ้ยไม่ใช่โอ้โหช้าด้วยวะที่
ไหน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 ครับตรงไหนก่อน
อืม
โอ้มีโต๊ะเครื่องพระด้วย ไปไปไปมองไม่เห็นไฟไม่เห็นมองไม่เห็น เปิดเปิดไฟตรงนี้ตรงนี้
เด้อ ขนลุกจริงๆนะนี่
เออ
แต่ถ้าว่าไม่ร่างบ้านดีเลยหลังนึงเลยนะนี่เนาะ
ใช่ไม่ดูดูเครื่อง ก็เรียกนะเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือน เหมือนยังมีครบอะยกเว้นพวกเตียงนอนที่ไม่มี
โอ้ยเหี้ยขนลุกว่ะ
เออเป็นขนลุกจริงเลย
ขนลุกจริง
ไอ้เหี้ยทำไมมันพังนี่วะ
ไม่ได้แกล้ง เสียวพังไม่ได้เหยียบเลยมาก
สภาพ เฮียขนลุกสู้เลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยกูกลัวจริงอะตอนนี้
เออ
บอกตรงสำรวจมาหลายที่แต่นี่แม่งติดวัดที่แม่งหนักเลย
มันติดวัดได้ไง อะไร
เราจะทำพิธีตรงไหนกัน
เดี๋ยวคิดว่าคือตรงเนี้ย บ้านหลังเนี้ยที่เรามาสำรวจเนี่ยเรา
ไอ้นิวมาอยู่กูสิมันไปอยู่ไหนนั่น
เออ คือเราไม่ได้รู้ข้อมูลนะว่ามันอะไรไหมแต่ว่าดูจากถังออกซิเจนตะกี้น่าจะมีน่าจะมีคนเคยป่วย คิดว่านะ อันนี้เดาเองล้วนๆเลยนะนี่เดานะ
อันนี้เดานะครับ
แต่เราจะลองเราจะลองทำพิธีอัญเชิญวิญญาณในบ้านหลังนี้ดูว่ามีไหม ลองดูลองดู
เสียงกึ่งกึ่งกลาง
เดี๋ยวเราเดินหรอมั้ง
ๆเฮ้ยระวังด้วย
มันเหมือน
เหมือนไม่ค่อยมั่นคงเลย
ยุบยากเนาะ
แล้วโต๊ะบันได
ดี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  เนี่ย
ไป
เสียงนี่ เอ้ยชั้นใต้ดินเหรอมันต้องไปดูไปดูก่อนดิ
ได้ไปดูที่หน้า
มันจะน่าพัก
ลองลอง ลองเดินเข้าไปดูก่อน
เฮ้ยแมวเหี้ยเฮ้ยตกใจ
ไหน ไหน
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ออกไปทางไหน
แมวตามมา
เดินชั้นดินก่อน เอาส่องไฟได้เหี้ยกลัว
นะ
กูกลัวส่องไฟหน่อย โอ้ยเหี้ยนานจริง
มันเป็นน้ำไม่ต้องเชื่อโลก
ฟ้าเลย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ทหารเก่าเปล่า เท่า
อืม
แต่บ้านมีชั้นใต้ดินด้วยเฮ้ย
โอ้โหมีชั้นใต้ดินในบ้านคนรวยนะ
อืม เอาแต่หาชุดทำพิธีก่อนโอ้อยากใจเต็มเลยวะ
ตรงนี้ไหม อยู่ตรงนี้ไหม
น่าจะกลางบ้านไหมต้องมันต้องกลางบ้านหรือเปล่า ควรทำที่กลางบ้านไหม
กลางบ้านตรงนี้
บ้านแล้วก็กลางไปถึงตอนตรงนู้นมา
กลางหน้าบ้าน
ก็
อ่ะแล้วแต่
ตรงนั้นนี่ก็ได้มันน่าจะดูดีสุดกว่า
มาตรงนี้มา
อ่ะเดี๋ยวเราขอเตรียมทำพิธี เตรียมของก่อน
เดี๋ยวเราเตรียมตรงนี้ครับเพราะแสงมันเดี๋ยวคนนอกมันเห็น
ถึงเตรียมของนี่ใช่ไหมอ่าโอเคขอเดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บนึงก่อน
เดี๋ยวผมจะเริ่มทำพิธีเรียกอัญเชิญวิญญาณสัมภเวสีรอบๆนี้มานะครับ ขนลุกว่ะ
ขนลุกไหมเอาจริงขนลุกตั้งแต่มาแล้วนะ
ใช่ติดวัดดา
คือมันบรรยากาศมันมันน่ากลัวจริงวะอยู่ลองส่องไปข้างบนดิ
บ้านแม่งสวยเนี่ย
เฮ้ยดูข้างบนไม่ยิ่งหลอนอ่ะใครมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้จริงว่ามันหลอนจริงนะเว้ย
เออ
จะหาว่าแบบเออบ้านธรรมดาอะไรเงี้ย
บรรยากาศแม่งเย็นจ้อยเลยเนาะ
มันมันดูหลอนจริงหลอนตั้งแต่เข้ามาแล้วตั้งแต่ก่อนเรียกทำพิธีแล้วเนี่ย แม่ตอนนี้ใจเต้นมากเลย ตึกตักตึกตักตึกตักเลย
บรรยากาศก็เย็นเย็นวังเวง
เออ
ครับหัวไหมหรือธรรมดา
กลับหัวกลับหัวต้องกลับหัว ใช่ไหม อืม
แม่งขนลุกว่ะ
อ่าระหว่างรอ
รอที่มึงว่าเห็นอะไรวูบเลย
เออที่นิวเนี่ยว่านี่ว่าอะไรที่นิวพูดนะ
แม่งน่ากลัวมันเหมือนแบบ เหมือนบ้านมันมีอะไรสักอย่างแบบบอกไม่ถูกแม่งขนหัวลุก
ที่ว่าตอนเปิด
ไม่ที่ตอนที่เราข้างหน้าที่นิวเล่าให้ฟังอ่ะที่นิวเล่าให้ฟัง
ไอ้ประตูทางเข้ามาเนี่ย
บอกว่าเหมือน
อ่ะเดี๋ยวไฟมองไม่เห็นหน้านิว
อะไรวะลืม
ที่ว่านิวว่าเหมือนสายที่เขาพันอะไรสักอย่างที่นิวเล่าตอนแรกอ่ะ
มันเหมือนคนมีของเล่นของเก็บของไว้ในบ้านนี่นะ
เอออะไรอ่ะ ที่นิวเล่าอ่ะ
อ๋อ
อืม นั่นแหละความหมายที่นิวมันจะพูดนี่แหละ
เอาไอธิบายอะไรนิวมันจำไม่ได้
ก็เหมือนที่ว่าเชือกล็อกกุญแจแล้วก็ยังมีเชือก สายเรียกว่าเชือกแดงอะ
อ่ามันมันเหมือนสายสิญจน์น่ะ
มัดตรงหน้าประตู อืม
ที่ที่นิวพูดตั้งแต่ตอนแรกอ่ะเออเออมันเหมือนสายสิญจน์
อาจจะมีการสะกดวิญญาณเล่นของอะไรหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะอันนี้อันนี้เดาอันนี้เดา
คือเหมือนเออ ใช่อันนี้ไม่รู้นะ เปินช่วงที่ว่าเราเราทำพิธีเปินนิวพูดขึ้นมาประโยคประโยคนี้ขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่า
ตอนเชื่อไหมตอนที่มันพูดอะกูขนลุกเลยมึง
เออเออ นั่นแหละตรงนี้มันพูดประโยคนี้ขึ้นมาไงมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันขนลุกตั้งแต่ตอนเราจะมาถึงแล้ว อ้าวนี่สินี่
เราไปไหนแค่สามคนด้วย
อันนี้น่ากลัวจริงๆนะ
น่ากลัวจริง
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
บรรยากาศมันเงียบแบบวังเวงน่ากลัวมากเลยนะ
พอหมาเลิกหอนแม่งก็เงียบกิ๊บ
เฮ้ยที่หมายุดหอน
อืม
เอ้ยหมายุดเห่ายุดหอนยุดเห่า
ชุดหอนเลย
ทำไมมันหยุดวะ
พอชุดหอนแล้วมันเงียบเข้าใจความเงียบมัน
เงียบเราเย็น
เย็นเยียบแค่กูสั่นเลยกูบอกเลยตอนเนี้ย
เยือกเลยเออ
น่ากลัวจริง
เสียงอะไรนะ
เฮ้ย
อืมเสียงแมวเดินเสียงอะไร
เสียง ไม่เสียงเสียงคนเดิน
เหมือนเสียงคนเดินเนี่ย
เสียงคนเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไอ้หนูมาทางกูดิ
นิ่งนิ่งนิ่ง
กูนึกว่าเสียงแมวไม่เสียงอะไร
ไปดิ
ได้ยินเสียงคนเดินนะ
มันเสียงคนเดินเลยเดี๋ยวส่องนี่ตรงนี้ แอปส่องไปนี่ส่องไปนี่ก่อน
เสียงคนเดิน
ไม่ได้เสียงแม้มันเสียงเพราะนี่มันเป็นไม้นะหรอแม้งั้นเดิน
เฮียขนลุกไอ้เฮียกูนึกว่าเสียง
เสียงคนเดินเลยเมื่อกี้ได้ยินจริงไง
กูนึกว่าเสียงแมวเสียงหมาเดิน
โอ้ย มันเสียงคนเดินเลยเมื่อกี้ที่จริงไม่ได้ยินกันใช่ไหม
ได้ยิน
กูยิงกันเดินกึกกึกเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอย่าตะโกน เฮ้ยรอยตีน
เฮียรอยรอยตีน เฮียมันเป็นรอยน้ำป่ะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นฝุ่นครับเฮ้ยเดี๋ยวโทษนะ
ดูที่สูงก่อนดิ
รอยตีนเหยียบนี่ไม่มีไงนะ นี่รอยตีนเหยียบ
มันเป็นรอยตีนเลยอ่ะมันเป็นรอยตีนเปล่าอ่ะ
เฮีย
เฮีย ไอ้ที่มึงเห็นไหมมันมันมันก็มันก็ค่อยๆเดินขึ้นไป
ขึ้นเฮียเฮ้ย
เดินขึ้นไป
ไหวอะเฮ้ย
เฮียแม่งขนลุกใช่ไหม
โอเคนะ
ตรงตรงแม่ลองดูดูดูจานอันนี้สิ เฮียเดี๋ยวดู
เฮ้ย
ไม่ไม่กูกูเมื่อกี้กูอึ้งเลยอ่ะไอ้ตรง ตรงตะเกียบอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรนี่ผ่ายันได้ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยยังจับยัน
โอ้ยเขาไม่ให้จับเนาะ
ของเขาตัวจะจับ
เออเขาไม่ให้จับ เฮียแปลกใจกับไอ้รอยเนี่ย
จะมีคนป่วยคนตายอยู่นี่ก็ได้ เฮ้ยเสียงด้วย
น่ากลัว
เสียงอะไรด้วยวะเหมือนมีเสียงคนเดินอยู่นอกด้วย
เฮ้ย ลองดูดิ
มันไม่สมบูรณ์ดิ
ดูตรงไหนเฮ้ย
ดูดูก่อน
เดี๋ยว
ถอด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 เอ้ยนี่ดูดูดูก่อน อะไรวะอ๋อโอ้ยนี่ยันอ๋อใช่ยันไหม
โฟกัสตรงรอยตีนเนี่ยเฮ้ยขนลุกแล้ว
ใช่ยัน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอายันสุดขนาดมาขนาดนี้แล้ว เฮ้ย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 
เห็นไหมอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
หายมัน
เฮ้ย
มันแค่เงาหายไปเลย
เดี๋ยวส่งใหม่ดิ
มันหายหายไปตรงนี้เลยเห็นไหมปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะเดี๋ยวกูคาใจ
เขาจะว่าเราหนีอีก
เดี๋ยวจะว่าหนีจริงๆแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูเสียวไหมเมื่อกี้มันลอยขึ้นมาตรงนี้แล้ว
เฮ้ยไปดูจริงนี่
ไปแล้วมามาทันทีแล้ว มาขึ้นตามมาเดี๋ยวกูไปคนเดียว
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปคนเดียว
จริงใช่ไหมระวังมันเหยียบรอยตีนเขามึงแต่ตรงนี้ไม่มีรอยว่ะ
เออตรงนี้ไม่มีรอยตีนว่ะแม่งเมื่อกี้มันมันมันแค่เงาดำนะ
เหยียบรอยตีนเขาจะเป็นไรไหม
ลักษณะเงาดำขึ้นไปข้างบนเนี้ยแล้วหายไปตรงนี้เห็นปะ
เหยียบรอยตีนเขาเป็นไรไหมวะ
โอ้ไม่รู้ละเหยียบไปแล้ว เนี่ย ไม่เราหายไปนี่เลย ถ้าหายไปตรงเนี้ยก็ต้องอยู่ในห้องเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปจริง
ขอดูก่อนละ ขอดูก่อนละ
เหมือนมีคนเดินตามตลอดเลย
เอ้ยตรงนี้อันตราย
นี่นี่ส่องไฟก่อนมองไม่เห็น นี่เป็นห้องพระไม่ใช่เหรอแล้วแล้วนั่นคือไม้อะไรอะ
มันไม่มีพระแล้วไม่ประดับ
ไม่ไปได้
ไม้ประดับเนี่ยไม่ใช่ไม้ของหรืออะไรเลยใช่ไหม
กูว่าอันตรายเหรอเฮ้ยแต่กล้องออกเถอะไปเถอะ
เชี่ยว่าว่าแม่งน่ากลัวว่ะ
อันตรายอันตรายกูว่าออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่มีคนอยู่มันก็เป็นที่สิงสถิตของพูดผีสัมภเวสีอะไรเนี่ย
ไม่เราพูดถึงไอ้ที่ว่าด้ายแดงของนิวอะที่พูดถึงอะดูรอย
เก็บของไป เฮ้ยกูขนลุกจริงๆนะเนี่ย เก็บของไป
ไอ้
ขนลุกแล้ว
กูไม่กูสงสัยจริงๆนะมึง
มันจะไปสงสัยเรื่องนักหนาพอแล้ว
ไม่เดี๋ยวก็จะว่าเราป๊อดอีกกูก็แค่
ช่างแม่งเธอมันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อย่างเองที่จะไปฟังมันมาก ไปเถอะเก็บของแล้ว ใส่ถุงไปเลยใส่ถุงไปเลย
เก็บเก็บก่อน แอสส่องไปนี่ก่อน เฮ้ยแม่ง
นี่ยังสงสัยอยู่นะพอเธอไปเถอะครู
สงสัยที่ไหน
อ๋อเดี๋ยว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 
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
เดี๋ยว
มาขนาดนี้อันนี้มาแบบนี่บอกตรงนั้นนี่ครั้งแรกนี่จะมาสำรวจแบบเงียบปกติกูจะกรี๊ดแล้ว กูไม่กล้ากรี๊ดกลัวหมา
แค่ทางใต้ดินนี่ ก็หลอนละ
โอ้เขาจะมาว่ามาขโมยของนู่นนี่นั่นด้วยนะ
อืม
เราเลยไม่กล้าเสียงดัง
เออ ว่าเอ้ยจะตกใจไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันตกใจมั้ย
ไปไป ไปขอปิดคลิปแค่นี้ละ
ระวังกระปูด้วย